สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ชีวิตหลังสึกสมปอง นครไธสงมีอาชีพใหม่หลังออกจากวัด
ชีวิตหลังสึกสมปอง นครไธสงมีอาชีพใหม่หลังออกจากวัด หายหน้าหายตาจากสื่อไปพักใหญ่สำหรับสมปอง นครไธสงหรืออดีตพระมหาสมปองที่ก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นใหญ่โตหลังสึกออกมาใหม่ๆมีงานแน่นทุกวันล่าสุดเจ้าตัวได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของแพรรี่ทางช่อง 8 พร้อมอัปเดตเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างปัจจุบันย้ายไปใช้ชีวิตทำธุรกิจเล็กๆอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ขายหมูอบรมควันมีรับบรรยายบ้างหลักๆก็อยู่เชียงใหม่คิวงานตอนนี้ยังว่างอยู่เรื่อยๆแต่ถ้ามีงานก็บินมากรุงเทพไม่ได้ตั้งใจว่าจะหายไปจากสื่อก็ใช้ชีวิตปกติซึ่งไม่เกี่ยวกับดราม่าเรื่องเมื่อก่อนยืนยันไม่ได้หลบหรือหนีสื่อถึงแม้ตอนนี้ทำธุรกิจแต่ก็ยังรับงานอยู่หรือถ้ามีงานคู่กับน้องแพรรี่ไพรวันก็ยินดีไม่ได้ทำนานแล้วน่าจะสนุกดีเหมือนกันถ้าจะทำด้วยกันก็น่าจะออกเป็นรายการแนวทอล์กแนวเรื่องข่าวอะไรต่างๆที่น่าสนใจอาจจะเชิญคนมาคุยกันอาจจะได้ข้อคิดว่าเขาผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้างประสบความสำเร็จยังไงล้มเหลวยังไงออกแนวทอล์กน่าจะดีส่วนเรื่องงานเพลงงานภาพยนตร์ที่เคย plan ไว้ช่วงนี้ก็อาจจะ drop หน่อยถามว่าน้อยใจไหมที่กระแสงานเราหายไปและถูกเปรียบเทียบกับแพรรี่เจ้าตัวมองว่ามันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยไม่ได้น้อยใจอะไรเพราะเรามียุคของเราเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วตอนนี้น่าจะเป็นยุคของน้องเขาแหละยุคโซเชียลยุคอินฟลูเอนเซอร์ในการนำเสนองานที่เจอผู้คนอาจจะน้อยลงอย่างวันนี้ก็จะตื่นเต้นนิดหนึ่งเตรียมตัวเป็นอาทิตย์เลยว่าจะพูดอะไรยังไงดีตอนแรกคิดว่าจะเป็นงานบรรยายด้วยท่านผู้ชมล่ะครับ